ถอยหลังเลยพ่อแล้ว
เราถ่ายก็ได้เอาเอาโงกไปโงกมาโงกไปโงกมาโงกไป
ถอยหลังดิพ่อถอยหลัง ขับไปขับไปด้วยขับไปด้วยเอา
ถ่ายดี
ขึ้นหน้ามาสิรถต้องเคลื่อนที่
ไปสิ
เอางั้นแหละ
พ่อนะ
เออ
นิ่งๆ
เอ๊ะ
เอ๊ะก็รถมันไม่ขับมันต้องขับไปหลับในเลยเออ
รถมันไม่ขับมัน ก็ถ่ายวิดีโออะ
มาหน่อยนึงเออ
เออถอยหลัง ถอยไปที่ถอยไปสุดๆเออ
เฟซบุ๊กเลยหลับใน
เอาขึ้นหน้ามา
หมอดอกว่าไง
ขึ้นหน้ามา ไปแล้วคนขับ ปุ๊บขาพวงมาลัยดิ ปุ๊บ เจต้องนั่งอยู่กับที่
ดื่มด้วยขับด้วยจิ๊บ
บอกเมาอย่าดูดนิ้ว <laughs> ขับรถอย่าดูดนิ้ว
เอายัง
พี่พี่รถจะชนแล้วพี่ พี่ครับ พี่ครับ
ฟุบพวงมาลัยเนี่ย ฟุบพวงมาลัยเนี่ย
พี่ครับ รถจะชนแล้วครับ
ฟุบพวงมาลัยเนี่ย ฟุบกับพวงมาลัยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ฟุบขาพวงมาลัยเนี่ย
เอาออกไปหมอนอันนั้นออกไปดิ
โอ้เอาแค่นั้นแหละเออนี่แหละจบ
หมอนอันนั้นออกไป หมอนอันนั้นออกไป
ออกไปทำไมเอ้า
อืมก็เป็นหมอน
ก็มันล่วงเอง